อีก3ท่านนะครับท่าน ภัสริน รามวงศ์นะครับแล้วก็ตามด้วยท่านชนกจันทาทองแล้วก็ท่านอัคร ทองใจสดนะครับเชิญท่านภัสริน รามวงศ์ครับ
ค่ะเรียนท่านประธานค่ะดิฉันภัสริน รามวงศ์ค่ะผู้แทนราษฎรชาวบางซื่อชาวดุสิตแขวงถนนนครชัยศรีค่ะวันนี้ดิฉันมีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานดังนี้ค่ะเรื่องที่1ค่ะรับน้องโหดจนเสียชีวิต2รายค่ะจากกิจกรรมรับน้องของเทคโนโลยีปทุมวันค่ะผู้เสียชีวิตนี้อยู่อาศัยอยู่ในเขตดุสิตค่ะฝากท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบสวนเร่งหาข้อเท็จจริงในอนาคตต้องไม่มีใครมาสังเวยชีวิตกับกิจกรรมรับน้องอีกค่ะเรื่องที่2ค่ะคอนโดยักษ์ทหารแยกประชานุกูลค่ะเป็นที่พักอาศัยของกองบัญชาการกองทัพไทยติดกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เคยถูกคัดค้านจากผู้อาศัยนะคะแต่กองทัพก็ยังดำเนินการสร้างต่อไปพื้นที่นี้ของพลเรือนและกองทัพไม่ควรอยู่ทับซ้อนกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในชุมชนกลางเมืองที่ฉันขอฝากท่านประธานไปยังรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมด้วยค่ะเรื่องที่3ค่ะสถานบันเทิงทีบาร์บางซ่อนค่ะตั้งอยู่ที่การรถไฟค่ะติดกับชุมชนที่พักอาศัยของประชาชนโดยไม่มีใบ อนุญาตในการเปิดประชาชนใช้ชีวิตลำบากอยากย่างยิ่งค่ะผวาเสียงเพลงดังทะลุโสตประสาทค่ะดิฉันขอปรึกษาหารือไปยังท่านประธานค่ะว่าปล่อยสถานบันเทิงนี้เปิดได้อย่างไรถึง6ปีค่ะเรื่องที่4ค่ะปัญหาอุโมงค์บางซื่อค่ะเมื่อเกิดฝนตกก็เกิดน้ำท่วมนะคะเรื่องที่5ค่ะปัญหาที่จอดรถรัฐสภาค่ะโดยจอดรถหน้าชุมชนและยังเข้าไปจอดในศูนย์บริการสุขภาพและไม่ดับเครื่องยนต์เป็นเวลานานสร้างมลพิษทางอากาศและความเดือดร้อนค่ะเรื่องที่6ค่ะรถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะเกิดการติดขัดอย่างมากนะคะพร้อมทั้งฝุ่นและไม่มีที่จอดรถชาวบ้านหากินอย่างยากลำบากค่ะเรื่องที่7ค่ะถนนทางเข้าชุมชนโชติวัฒน์ค่ะเป็นถนนหลุมอุกกาบาตค่ะไฟมืดมิดเป็นอันตรายอย่างมากต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะเรื่องที่8ค่ะไฟส่องสว่างบริเวณ MRT วงสว่างค่ะไม่มีไฟส่องสว่างเพียงพอค่ะเรื่องที่9ค่ะทิ้งขยะริมทางรถไฟบางซ่อนค่ะกลายเป็นที่ทิ้งขยะเส้นทางนี้มืดมิดมากเช่นกันค่ะเรื่องที่10ค่ะสายไฟสื่อสารระยงระยางนะคะเป็นอันตรายในพื้นที่ชุมชนหัวรถจักรตึกแดงเขต3และปากซอยประชาชื่น45ค่ะเรื่องที่11ค่ะไฟส่องสว่างชุมชนสวัสดิวารีค่ะมืดมิดค่ะมีขอให้ท่านประธานนะคะ ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะช่วยให้ไฟมืดมิดนี้สว่างส่องสว่างเสียทีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ